ตอนนี้นะครับรถไฟธรรมดาขบวนสองห้าสี่นะครับต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ กำลังจะ เข้าจอดที่สถานีวัดงิ้วรายนะครับ นครปฐม เห็นมาแต่ไกลแล้วนะครับเปิดไฟมาแต่ไกลแล้วนะ นี่นะครับ สถานีวัดงิ้วรายนะครับ ไปทางด้านซ้ายนครชัยศรีไปทางด้านขวาป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์นะครับ วันนี้ฝนตกนะฮะแล้วก็แดดออกนะทำให้ แสงจ้าไปนะฮะ ปรับแสงนิดนึงก่อนนะ มาแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ สี่ห้าห้าแปด นะครับ ครับรถไฟขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรี จอด สถานีวัดงิ้วราย
ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายขบวนจอดสถานีรถไฟวัดงิ้วรายครับเป็นรถขบวนสองห้าสี่เดินทางส่งผู้โดยสารสถานีหลังสวนปลายสถานีธนบุรีท่านผู้โดยสารที่ลงสถานีรถไฟวัดงิ้วรายโปรดส่งท่านลงที่เรียบร้อย รถออกสถานีรถไฟวัดงิ้วรายไปแล้วอยู่รับส่งวัดคลองมหาสวัสดิ์วัดสุวรรณศาลายาตลอดทางธนบุรีครับการรถไฟไม่ได้ขอบคุณครับ
ตอนนี้สองห้าสี่เคลื่อนตัวออกจากสถานีวัดงิ้วรายแล้วนะครับ บรรยากาศที่วัดงิ้วรายนะฮะ ที่สถานีรถไฟวัดงิ้วรายหลังฝนตกแล้วนะฮะแดดออกแรงมากเลยนะครับตอนฝนตกก็ตกหนักมากเลยนะ แต่ตอนนี้บรรยากาศฟินแล้วฮะ